สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสนทนาภาษาชาญกันครับ พี่น้องครับเราเองก็ควรยกมือนะครับ ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นั่นก็คือการเลือกพรรคเทพเข้ามาพรรคเทพที่พูดถึงก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเทพหรือพรรคโหนเจ้า นี่คือหัวใจสำคัญครับเมื่อมีการโหนเจ้าสังเกตไหมครับว่าไอ้พวกโหนเจ้ามาจากพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมาก เราเคยพูดคำว่าโหนเจ้าในพรรคประชาธิปัตย์มาแล้วและพลพรรคพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นหัวพวกโหนเจ้ามันก็ย้ายมาซบกับพรรครวมไทยสร้างชาติเล่นบทเป็นคนดีโหนสถาบัน สิ่งต่างเหล่านี้คือข้อเท็จจริงครับ แน่นอนครับพี่น้อง แน่นอนครับพรรคของคนดีแต่ความจริงแล้วอ้างความจงรักภักดีเพื่อมาหาเสียงหากินทางการเมือง อ้างว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยคนอื่นๆไม่สามารถมีความคิดเห็นที่แตกต่างได้ สิ่งต่างเหล่านี้ทำให้เกิดคนไม่ดีในสายตาพวกโหนเจ้า เราต้องต่อต้านพรรคโหนเจ้าเราต้องขจัดไอ้พวกพรรคโหนเจ้าให้หมดไปจากแผ่นดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจัดการกับพวกโหนเจ้า พวกโหนเจ้าคือหัวใจสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดการชิงชังเจ้า ทำให้เกิดลิงหลอกเจ้า ถ้าไม่มีพรรคโหนเจ้าไม่มีคนโหนเจ้าไม่มีสื่อโหนเจ้า ก็จะไม่มีพวกชิงชังเจ้าก็จะไม่มีพวกลิงหลอกเจ้าเพราะเราสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องขับไล่ไอ้พวกสื่อมวลชนโหนเจ้าไอ้พวกนักข่าวโหนเจ้า และพวกพรรคโหนเจ้าออกไปจากแผ่นดินออกจากสมการทางการเมือง ถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง ที่เราต้องชัดเจนกับเรื่องนี้ พวกโหนเจ้ามันมีแค่พวกเดียวก็คือพวกสลิม สลิมโหนเจ้า ไอ้พวกโหนเจ้า ผมเป็นคนเสื้อเหลืองที่แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันโดยไม่แอบอ้างว่าเป็นคนดี แต่พวกโหนเจ้าไอ้พวกสลิมไอ้พวกพรรครวมไทยสร้างชาติมันมีแต่โหนเจ้ามีแต่อ้างดีเอ็นเอลุงตู่ อ้างว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่นเป็นชนกลุ่มน้อยที่ฉลาดกว่าคนอื่น แล้วก็บังคับให้พวกเราบอกว่าถ้าไม่จงรักภักดี ก็ไม่ใช่คนดี แต่จริงๆแล้วคนเราทุกคนจงรักภักดีอยู่แล้วล่ะครับ เราจะต้องประกาศว่าเลือกรวมไทยสร้างชาติเป็นคนดีเลือกรวมไทยสร้างชาติเป็นคนที่จงรักภักดีอย่างนั้นแหละครับ ออกมาพูดกันตรงๆเลยดีกว่าครับ หลายครั้งแล้ว ที่พรรคโหนเจ้าพรรครวมไทยสร้างชาตินี้ มันย่ำยีหัวใจของเรา ด้วยการโหนเจ้า ขอบคุณนะครับ น้องกอจิ และนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียกร้องแต่ก่อนการเลือกตั้งจะมาถึงเราต้องเด็ดปีกไอ้พวกโหนเจ้าออกไปก่อน เพราะมันทำให้เรา ถูก ถูกหลอกแล้วก็ตกหลุมพราง คิดง่ายๆครับ คำว่าโหน เพื่อกลบความจริง พวกนี้พยายามโหนสถาบันเพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวของตัวเอง ในการเลือกตั้งที่พ่ายแพ้ กบเกลื่อนปัญหาภายในพรรคที่เน่าเฟะที่เน่าเหม็น ที่ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีในพรรครวมไทยสร้างชาติ การสร้างวาทกรรมคนดีในคราบจอมปลอม พวกนี้อ้างว่าตัวเองเป็นคนดี แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้สนใจประชาชน คนตาดำๆอย่างพวกเราเลยแม้แต่น้อย พวกพรรครวมไทยสร้างชาติสร้างความแตกแยกโดยใช้คำว่าคนดีกับคนไม่ดี ถ้าไม่เลือกรวมไทยสร้างชาติก็คือคนไม่ดี เป็นคนไม่จงรักภักดี สิ่งต่างเหล่านี้พรรครวมไทยสร้างชาติ กระทำย่ำยีผ่านด้อมพีรพันธ์ ที่มาจากกลุ่มอย่างเช่นคุณฟ้าคามที่เคยเป็น ซึ่งเราก็เปิดใจคุยกันว่าวันนั้นผมก้าวพลาด และเป็นยังไงล่ะครับ เหมือนกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยคุม พอใครออกนอกรีดก็เด็ดหัวอย่างนั้นเหรอครับ วันนี้ใช้การค้าความมาเด็ดหัวปิดปากประชาชน ที่เคยไปซบกับพวกพังกับพวกพีรพันธ์ เป็นยังไงล่ะครับ น้องฟ้าคาม เจอแบบนั้นเข้าไปเป็นยังไงบ้าง จุกไหมครับ เจ็บไหมครับ จำไหมครับ ไม่ต้องผลิตด้อมแล้วครับ เราไม่ต้องการพรรคการเมืองอะไรทั้งนั้นที่ต้องการด้อมไม่ว่าจะเป็นพรรค ไทยภักดีที่กำลังจะผลิตด้อม ไม่ว่าจะเป็นพรรคโอกาสใหม่ที่กำลังจะผลิตด้อม ไอ้ที่มีด้อมเมื่อไหร่ไม่ต้องไปเลือกมัน ด้อมแดงด้อมส้มด้อมสลิม ด้อมสายพันธุ์ไหนๆถ้ามีไม่ต้องไปเลือกมัน พอกันที ทั้งโหนเจ้าทั้งผลิตด้อม ไม่ต้องไปเลือกมัน ใช่ครับเจอฤทธิ์สลิมเข้าไปรู้เรื่อง ถูกต้องครับ น้องที่ทำงานบอกว่าด้อมส้มไม่น่ากลัวนะพี่ด้อมสลิมน่ากลัวกว่าเล่นถึงพ่อถึงแม่ เล่นถึงข้อมูลส่วนตัว เป็นยังไงล่ะครับ เจอเข้าไป แล้วพวกคุณจะไปผลิตด้อม ให้พรรคไทยภักดีให้พรรคโอกาสใหม่ให้พรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นอีกเพื่อ ไม่เข็ดเหรอครับไม่ลาบไม่จำเหรอครับ สิ่งต่างเหล่านี้มันควรหยุดได้แล้วแต่เราควรสร้างกระบวนการทางความคิด ในการหล่อหลอมความรักความสามัคคีให้แก่กันและกัน นั่นใช่ครับ เป็นคดีความกันอยู่เลยไปล็อบบี้เขาจนเจ้าหน้าที่จนจนหัวหน้าเขาเชิญออกจากงานไม่รู้ว่าได้เงินสวัสดิการอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้ด้อมพังไอ้ด้อมพีรพันธ์ไอ้ด้อมสลิม พวกมึงเป็นพวกโหนเจ้าเป็นพวกที่ต้องการทำลายล้างประชาชนด้วยกัน พวกมึงมีพรรคการเมืองที่ชื่อว่ารวมไทยสร้างชาติให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ตั้งแต่เป็นด้อมพีรพันธ์พวกต้องตาพวกฟ้าคามนั่นกูก็โดนกับพวกเขานั่นแหละ ถามถามน้องๆเขาดูได้ว่าเล่นกูยังไงบ้าง แล้วณวันนี้เป็นยังไงนะครับ สุดท้ายก็ไม่มีที่ยืนสุดท้ายเรตติ้งก็ตก ต่อให้ไปซบกับคุณอาร์ตถึงแก่น มันก็ไม่ได้ดีขึ้น เพราะอะไรล่ะครับเพราะเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ปัญหาไงครับ เราแก้ปัญหาที่ว่าตัวเองนั้นเป็นปัญหาตัวเองถูกได้รับการการกระทบตัวเองได้ถูกรับการกลั่นแกล้งไม่ใช่หรอกครับ ประชาชนทุกคน เป็นการยืนอยู่ตรงกันข้ามกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ยืนอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพวกโหนเจ้า มันก็เลยเล่นงานพวกเราไงครับเราวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ไม่ได้ เราไม่สามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับตัวเราเองได้เลย นี่คือข้อเท็จจริง จะเอาอะไรอีกล่ะครับณวันนี้ตั้งแต่เราเคยเจอด้อมแดงด้อมส้มมา เหตุการณ์ต่างๆก็ไม่รุนแรงเท่าขนาดนี้แต่มีด้อมพังด้อมพีรพันธ์ด้อมสลิมด้อมรวมไทยสร้างชาติเนี่ย มันรุนแรงมากเกินไป สิ่งต่างเหล่านี้คือหัวใจสำคัญครับ พอกันทีกับวาทกรรมคนดีครับสวัสดีครับกะเอียด คนดีในคราบความจอมปลอม คราบซาตาน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันควรจะจบสักทีในยุคในยุคเราทั้งไอ้สื่อ สื่อต่างๆ ที่ไม่เคยมาฟังเสียงของประชาชน นั่นคือสิ่งที่เจ็บปวด ผมจะไฮปาร์คทุกวันแบบนี้ ในช่องนี้ ช่อง Breakingsoftnews ส่วนช่องวิชาการผมจะใช้ในช่อง Social Cooperative เพราะฉะนั้นผมเลือกแล้ว และเรายอมเสี่ยง เพื่อปลดแอกจากไอ้พวกโหนเจ้าไอ้พวกรวมไทยสร้างชาติ คุณจำได้ไหมวันที่นายกเศรษฐาทวีสินเดินเข้าไปใน ทำเนียบ วันนั้นลุงตู่รู้ว่าเศรษฐาจะเป็นนายกแต่ไม่รู้ว่าใครจะไปร่วมรัฐบาล พอรู้เสร็จเป็นมติของพรรครวมไทยสร้างชาติลุงตู่ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทันที เพราะฉะนั้นนั่นน่ะ ไอ้พรรครวมไทยสร้างชาติมาหลอกลุงตู่ ถ้าคุณรักลุงตู่จริง คุณต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลุงตู่ ไม่ใช่ไปคิดว่าลุงตู่อยู่เบื้องหลัง ในการที่ให้รวมไทยสร้างชาติจับมือกับพรรคเพื่อไทย มันจะมีเหรอครับมันจะเป็นไปได้เหรอครับ ถ้าลุงตู่ต้องการความสำเร็จแบบนั้นจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทำไมคุณสุชาติชมกลิ่นเข้าไปก็เพื่อไปสืบหาข้อเท็จจริง เพราะสิ่งต่างเหล่านี้คุณสุชาติสนิทกับลุงตู่มากกว่าคุณพีรพันธ์มากมายนัก ผมเข้าข้างคุณสุชาติชมกลิ่นแน่นอน เพราะการแก้ไขปัญหาให้กับแรงงานทำได้สำเร็จจริง ในยุควิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ณวันนี้ประเทศชาติควรจะไปข้างหน้า ค่าไฟลดน้ำมันลดค่าครองชีพเพิ่มพุ่นพูดจันทโจรทยาน ค่าครองชีพเราเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีก ส่วนทางกับค่าไฟกับน้ำมันที่ลดนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ นี่คือหัวใจสำคัญครับ เพราะฉะนั้น ผมจะขอเรียกร้องและใช้ช่องนี้ไฮปาร์คแบบรุนแรงตรงไปตรงมา ส่วนต้องการวิชาการผมมีช่อง Social Cooperative เพราะช่องนี้ ผมก็ปั้นมาแทนช่อง Social Cooperative เดิม ที่มียอดติดตามนับแสน ผมยอมรับนะครับว่าถูกปิดกั้น แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็อยากให้ประชาชนชาวไทย ต่อต้านพวกสื่อโหนเจ้านักข่าวโหนเจ้า ที่มุ่งเน้นคะแนนนิยมให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติปกป้องรวมไทยสร้างชาติ พรรคโหนเจ้าต่างๆเหล่านี้ มันมีแค่พรรคเดียว เห็นไหมครับมันฟาดกับทุกพรรคแม้แต่พรรคไทยภักดีมันก็ฟาดขอบคุณครับคุณน้อย พรรคภูมิใจไทยมันก็ฟาดมันไม่มีมิตรมันมีแต่ศัตรูมันต้องการให้ตัวเองเป็นหนึ่ง ประเทศชาติเราต้องการพรรคการเมืองที่ประนีประนอมและสามารถเข้าใจถึงอัตลักษณ์ของแต่ละพรรคได้ แต่ก่อนเราเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคแห่งเศรษฐกิจ เราเชื่อว่าพรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนคือพรรคของคนรุ่นใหม่ที่สะท้อนเสียงของเด็กรุ่นใหม่ๆเราเคยเข้าใจว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคที่ พยายามหล่อหลอมคนไทยให้รักกัน แต่ณวันนี้มันไม่ใช่ เห็นไหมครับพรรคเพื่อไทยไม่ต่างจากลิงหลอกเจ้า พรรคประชาชน ก็ไม่ต่างจากพวกชิงชังเจ้า และพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ต่างจากพรรคโหนเจ้า สื่อต่างๆเหล่านี้เขาให้การสนับสนุน คุณรู้ไหมว่าปตท.ทำ เอ็ม โอ ยู ดีลสื่อสื่อหนึ่งเอาไว้ และสื่อนั้นหลายคนก็รู้ ว่าให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติณวันนี้ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองใหม่เกิดขึ้น อย่างเช่นโอกาสใหม่ ยังผลิตด้อมยังคิดจะเป็นแนวทางเดิมๆมึงก็ไม่จำเป็นต้องคุยกับกู มึงก็เป็นศัตรูกับกูเหมือนกัน กูไม่ต้องการพรรคการเมืองไหนที่ผลิตด้อม ไม่ต้องการพรรคการเมืองไหนที่โหนเจ้า แต่ต้องการพรรคการเมืองที่เข้าใจถึงแก่นแท้จิตวิญญาณของประชาชน และนั่นคือหัวใจสำคัญ กูเจ็บมามากพอแล้ว และณวันนี้กูไม่มีอะไรที่ต้องเสีย นอกจากความกล้า ที่กูจะสูญเสียไปตลอดชีวิตถ้ากูไม่พูดอะไรเลย พวกเราพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ผมอาจจะรวมเสียงได้ไม่มาก ไม่เหมือนกับอินฟูคนอื่น แต่ผมอยากให้ทุกท่านเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของผมว่า ถ้าเราไม่ขจัดพรรคโหนเจ้าสื่อโหนเจ้า พรรคลิงหลอกเจ้าสื่อลิงหลอกเจ้าและพรรค ชิงชังเจ้าสื่อชิงชังเจ้าให้หมดไปแล้วแล้วก็เราไม่สามารถมองเห็นความจริงในเรื่องของการเลือกตั้งที่มีคุณภาพได้เลย อุดมการณ์ของพวกเราก็คือความรักความสามัคคีกันใช่ไหมครับ และอุปสรรคในความรักความสามัคคีกันก็คือไอ้พรรคสามหน่อนี่ สื่อสามหน่อนี่ ขอบคุณครับ ที่มันทำลายโอกาสในความรักความสามัคคีของเรา เราควรจะพร้อมใจกันที่จะปลุกจิตสำนึกของความรักชาติความรักกันความเห็นอกเห็นใจกันการให้อภัยซึ่งกันและกัน ศรัทธาต่อกันและกัน ผมยังคงเหลือศรัทธาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ เราจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันใช่ไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราไม่ใช่คนดีหรือคนไม่ดีเราเป็นคนธรรมดาที่มีผิดมีถูกมีพลาดมีพลั้งมีเผลอ เราให้อภัยกัน เพื่อที่จะสมัครสมานสามัคคีเพื่อนำพาประเทศชาติไปให้ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันได้ไหมครับ อดีตที่เราเจ็บปวดที่ทะเลาะกัน แล้วก็เหมือนกับครอบครัวทุกครอบครัวนั่นแหละครับแต่ประเทศชาตินั้นใหญ่กว่า เราจะต้องคิดเรื่องนี้ ถ้าเราเอาความขัดแย้งทางการเมืองเข้ามาในครอบครัว หรือเอาความขัดแย้งครอบครัวมาทำลายศรัทธาต่อกันและกัน เราจะสร้างสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ให้กับประเทศชาตินี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในช่วงเช้านี้ผมขอฝากหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้นะครับ นัตถิ โลเกอนินทิโต นัตถิเลโกเอาใหม่นะครับนัตถิโลโกอนินทิโต ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นัตถิ นัตถิใช่ไหมนัตถิโลเกอนินทิโตเดี๋ยวผมขอฝึกพูดภาษาบาลีในครั้งหน้านะฮะ อธิบายอยากจะบอกว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกดังนั้นพรรคการเมืองที่ถูกประชาชนตำหนิติเตียนไม่ว่าจะรุนแรงหรือ นินทาเบาๆเป็นการกอสซิบ ผมขอนำเรียนไปยังสื่อพวกโขนเจ้าทั้งหลายว่า ถ้าพวกคนที่นินทาคนเหล่านี้เขานินทาการเมืองเขากอสซิบการเมืองเขาไม่ใช่พวกจัดตั้ง คุณต้องแยกให้ออก ไม่ใช่ตีขุมว่าพวกเขาถูกจัดตั้ง หรือหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติจะกล่าวหาคนที่นินทาการเมืองกอสซิบการเมืองว่าเป็นคน ที่ถูกจัดตั้ง มันไม่ยุติธรรมต่อประชาชนเพื่อนร่วมชาติอย่างพวกเราที่มีสิทธิ์มีเสียงในการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็เจรจากันสิครับพูดคุยกันสิครับ ประชาชนเขามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าขอบเขตของกฎหมายอยู่ตรงจุดไหน เพื่อนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์การเมืองได้อย่างสร้างสรรค์ ก็ขอนำเรียนไปยังหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและพลพรรคที่สนับสนุนไอ้ สนับสนุนคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ขอบคุณครับพี่ศิริน เพราะฉะนั้น ไอ้พวกที่อ้างว่าเป็นคนดี ทำอะไรไม่เคยผิด ไม่เคยถูกนินทา อะไรเนี่ย มันไม่มีจริงเว้ยพี่น้อง ทุกคนแล้วล้วนมีข้อบกพร่อง มีส่วนที่ผิดพลาดกันทั้งนั้น การที่พวกมันพยายามสร้างภาพว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่อง มันก็แค่มารยาหลอกลวงพวกเราเท่านั้น คนจริงๆที่เป็นคนดีจริงเขาจะไม่มานั่งป่าวประกาศว่าตัวเองดีเขาจะแสดงตัวออกมาด้วยการกระทำ ส่งท้าย ส่งท้ายช่วงเช้านี้นะครับ ตราบใดที่ยัง มีวงดนตรีที่เล่นเพลงเต็มๆ เราก็ยังสามารถฟังเพลงนั้นได้เต็มบท เรารู้ทำนองทั้งหมดของเนื้อเพลง แต่ถ้า เราเปิดเพลงนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆให้คนคิดว่าเพลงนั้นเพราะ คนก็อาจจะหลงเชื่อ ลองเปลี่ยนไปฟังเพลงอื่นกันบ้างสิครับ เปลี่ยนไปฟังเสียงของหัวใจของพรรคการเมืองอื่นบ้างสิครับ ที่ไม่ใช่ลิงหลอกเจ้า ที่ไม่ใช่ชิงชังเจ้า ที่ไม่ใช่โหนเจ้า คุณจะรู้ถึงความแตกต่างถึงจิตวิญญาณของการเป็นประชาชนคนไทยเป็นประชาชนเพื่อนร่วมชาติ หมดแล้วสำหรับวงการพรรคการเมืองที่อ้างวาทกรรมคนดี พอกันทีได้ไหมครับ ถ้าไม่มีโหนเจ้าไม่มีสื่อโหนเจ้าเราจะเห็นไอ้พวกลิงหลอกเจ้าชัดขึ้นเราจะเห็นพวกชิงชังเจ้าชัดขึ้น และเราจะกลับมารักกัน สมัครสมานสามัคคีกันใช่ไหมครับพี่น้อง สวัสดีโอกาสโอกาสที่คุณเลือกได้ up to you up to me เราไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกัน สวัสดีครับ